สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับผมนะครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิอัปเดตข่าวของทางคุณแพรวพราวสู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับดราม่าเดือดสุดๆแพรวพราวบอกบอสบิ๊กใจร้อน และมีเหตุผลในการคุยกับมือมิกนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับก็คือแบบนี้นะครับมื้อนี้นะครับทางคุณแพรวพราวนะครับเพิ่นก็ได้ไปออกรายการสดนะครับเป็นรายการคุยแซบโชว์นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิสรุปนะครับว่าในรายการเพิ่นให้สัมภาษณ์แบบใดแน่นะครับหาข้อสั้นๆเนาะครับพี่น้องนะครับก็ขอบคุณข้อมูลนะครับของทางเพจอรรถรสนะครับเพิ่นได้สรุปออกมานะครับมีหาข้อแบบนี้ครับข้อหนึ่งนะครับพี่น้องที่เพิ่นให้สัมภาษณ์ข้อหนึ่งยังยืนหยัดว่าไม่ได้มีอะไรเกินเลยกับมือมิกนะครับข้อสองก็งงที่อยู่ดีๆเขาออกมาไลฟ์เพราะก่อนหน้านี้นะครับมีการเคลียร์กันแล้วเตรียมจะไปมาลดีฟแล้วอาจเพราะเขาใจร้อนนะครับอันนี้คือข้อสองข้อที่สามเรื่องที่เราไปคุยกับมือมิกมันมีเหตุผลหนึ่ง สอง สาม สี่ว่าสั่นพี่น้องแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเกินเลยอย่างที่เขาว่าจริงๆนะครับอันนี้คือข้อสามข้อที่สี่ส่วนประเด็นเรื่องลูกที่เขาขอไม่ให้ญาติอัพรูปลูกทำคอนเทนต์คือจริงๆเราก็โอเคตามแบบที่พ่อเขาขอมาแต่ต้องบอกว่าก่อนหน้าคนที่เลี้ยงเป็นหลักก็คือลุงกับป้าและ เอฟ ซี ก็เป็นคนขอว่าอยากเห็นเด็กเขาก็ลงนะครับอันนี้คือประเด็นป้ากับลุงข้อสุดท้ายพี่น้องเรื่องแบ่งแยกทรัพย์สินก็มีการคุยกันว่าจะยังไงแต่อยากบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนไล่เขาออกจากบ้านเขาเป็นคนเลือกเดินออกไปเองเนาะครับพี่น้องอันนี้ผมสรุปให้สั้นๆเนาะครับหลังจากนั้นนะครับพี่น้องนะครับหลังจากที่ เอฟ ซี เห็นบทสัมภาษณ์นะครับแน่นอนแล้วครับผมเดือดสุดๆเนาะครับบัดที่นี่พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังไดครับผมนะครับหลังจากได้ฟังแล้วนะครับว่าคุณแพรวพราวเพิ่นก็ให้สัมภาษณ์ประมาณนี้นะครับมักไผ่มักมันเด้อพี่น้องวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อครับนะครับผมผมก็เอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับหลังจากนะครับที่คุณแพรวพราวได้สัมภาษณ์ไปแล้วก็บ่ได้ตอบโต้อีหยังพี่น้องเราโพสต์เฟซของเราเบาๆนะครับเป็นสติกเกอร์เอารูปหัวเราะแล้วก็เลขหาละครับพี่น้องเลขหาบักยาวเลยครับบอกง่ายๆกะเราบ่ได้ตอบโต้อย่างหัวเราะอย่างเดียวเราก็เลยบอกว่าในคอมเมนต์นะครับว่าลืมใส่ส่งไหนออกจากบ้านก็เลยหัวเราะนะครับพี่น้องนะครับผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับเจอกันใน อี พี ต่อๆไปนะครับเดือดสุดๆเลยนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ